จบหลักสูตรสุดแกร่ง สังฆราชแห่งความตาย โดยในวันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับที่มาและความสามารถของผีจากเรื่อง Dark Gathering หรือคู่หูต่างขั้วก๊วนจับผีกันนะครับ ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือไม่รู้จัก Dark Gathering หรือคู่หูต่างขั้วก๊วนจับผีกันนะครับ แนะนำให้ไปดูใน Muse Thailand นะครับ มีเป็นซับไทยอยู่ในตอนนี้ รวมกันน่าจะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ตอนนะครับ เป็นอนิเมะที่สนุกมากๆเรื่องหนึ่งผมซื้อมังงะมาอ่านแล้วด้วย ก็ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครอยากกำลังหาอนิเมะดูในช่วงนี้หรือหามังงะอ่านนะครับ เรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างสนุกอย่างมากเลยนะครับ นั้นเพื่อไม่เป็นการรีรอเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยสังฆราชแห่งความตายนั้น แต่เดิมแล้วเป็นผีที่ยาโยอิจังหรือโฮซึคิยาโยอิเป็นคนจับมานะครับ ก่อนที่มันจะทำการกินผีตัวอื่นที่โดนจับมาด้วยกัน และวิวัฒนาการจนกลายเป็นสุดยอดผีจบหลักสูตรที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งเป็นระดับต้นๆของยาโยอิจังหรือตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ โดยสาเหตุที่ทำให้สังฆราชแห่งความตายนั้นสามารถกินดวงวิญญาณตัวอื่นที่อยู่ในห้องของยาโยอิจังได้นั้น เพราะเทพเจ้าที่อยู่กับไอซึ่งเป็นตัวละครในเรื่องนั้นเกิดฆ่าวิญญาณในห้องทำให้สมดุลพลังวิญญาณนั้นเสียสมดุลและเกิดการกินกันเองนะครับ จนสังฆราชแห่งความตายนั้นกลายเป็นวิญญาณจบหลักสูตร หรือวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งสูง มาทางด้านความสามารถของสังฆราชแห่งความตายนั้น สังฆราชแห่งความตายหรือสังฆราชนั้นสามารถท่องบทสวดซึ่งมีผลจะสามารถฆ่าทุกสิ่งมีชีวิตที่ได้ยินบทสวดนั้นได้ ซึ่งสิ่งที่โดนสังฆราชโดนความสามารถของสังฆราชไปนะครับดวงวิญญาณจะโดนลากลงขุมนรกและจะหายไปตลอดกาลเหมือนกับผีหรือวิญญาณของสัตว์ที่หายไปในขุมนรกในตอนที่ยาโยอิจังใช้สังฆราชแห่งความตายที่จัดการกับวิญญาณของปราสาทเฮชนะครับ โดยสังฆราชแห่งความตายนั้นจะสามารถเรียกมือวิญญาณซึ่งสามารถจับดวงวิญญาณของผู้อื่นลงสู่ขุมนรกได้อีกด้วยนะครับ และยังสามารถควบคุมให้สามารถจับหรือแตะต้องวัตถุต่างๆได้อีกด้วย โดยบรรดาผีที่มีความสามารถแข็งแกร่งที่ยาโยอิจังมีในปัจจุบันนะครับ เจ้านี่อาจจะเป็นตัวที่ดื้อที่สุดแล้วก็เป็นได้ เพราะในครั้งแรกที่มันโผล่มานะครับ มันได้เล่นงานเคทาโร่หรือตัวเอกของเรา ให้ท่องบทสวดแห่งความตายของมัน และในเวลาต่อมาในศึกต่อสู้กับเทพเจ้าของไอนะครับ มันไม่ยอมโดนปิดผนึกแต่โดยดีนะครับ แล้วก็จะเล่นงานเคทาโร่อีกรอบหนึ่ง โดยในคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่มีข้อมูลเพียงแค่นี้ เพราะผีตนนี้มีข้อมูลน้อยที่สุดเป็นระดับต้นๆของผีที่ยาโยอิจังมีแล้วนะครับ นั้นเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ เพราะข้อมูลมีน้อยมาก แล้วก็ขอโทษด้วยที่นี่ด้วยนะครับ See you again next time บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับ